ไมล์แค่ 90,000 นะครับท่านผู้ชมสำหรับคันนี้เป็น Isuzu Mu-X 3.0 Ultimate ตัวท็อปสุดสภาพแรกรับเลยคันนี้เป็นปี 2021 แล้วได้มาเป็นตัวขับ 4 นะคันนี้สีดำเงาสภาพสวย รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ากอไม้นะครับราคาหายไปจากป้ายแดงแล้วนะครับเกือบ 600,000 บาทเลยคันนี้ตัวท็อปสุดนะคันนี้ขับ 4 4 wheel ใครที่สนใจกับราคาเสนอขายเพียงแค่ 999,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละประมาณ 16,700 บาท ใครสนใจนะครับรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมคันนี้ดูคลิปนี้ให้จบนะครับห้ามพลาดเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจรถมือ 2 ทุกๆท่านด้วยนะครับ เจอกับผมอีกแล้วในช่องท็อปรถครอบครัว เจอกันอีกแล้วนะครับที่บริษัททอโต้นะครับอยู่ซอยสุวินทวงศ์1/1 เขตมินบุรีกรุงเทพวันนี้พามาอัปเดตรถครอบครัวสวยๆเข้ามาใหม่ 1 คัน สภาพน่าใช้มากคันนี้เป็น Isuzu Mu-X 3.0 Ultimate ขับ 4 ตัวท็อปสุด ปี 2021 นะ แถมคันนี้เลขไมล์แค่ 95,000 โล เป็นสภาพแรกรับเลยคันนี้กับราคาตอนออกห้างป้ายแดงนะครับคันนี้อยู่ที่ 1,579,000 บาท กับราคาตอนนี้นะเหลือเพียงแค่ 999,000 บาทเท่านั้น แถมฟรีดาวน์ได้นะครับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละประมาณ 16,700 บาท ได้มาเป็นตัวท็อปสุด ใครสายลุยสายขึ้นเขา หรือว่าสายแบบออฟโรดนะคันนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้มาเป็นตัวขับ 4 แล้วมีคันเดียวเท่านั้นสีดำแบบนี้ ใครสนใจนะครับรีบติดต่อเข้ามาเดี๋ยวรายละเอียดตัวรถโครงสร้างบอดี้ตัวรถเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆรับชมในคลิปนี้กัน ต้องบอกเลยว่าสำหรับ Ultimate นะตัวท็อปสุดแบบนี้ก็จะได้ออปชันมาจัดเต็ม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนส์ LED มาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะคันนี้ยังไม่ได้ล้างไม่ได้ทำความสะอาดใดๆเลย เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้ 4 ตำแหน่ง ไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็นแบบ LED เรียบร้อยนะคันนี้เลขทะเบียนได้เป็นเลขทะเบียนนี้ไปเลยนะครับสีสันตัวรถสวยรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้นะครับคันนี้นะเลขไอตัวส่วนของล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กขนาด 20 นิ้วนะครับรัดด้วยยางกู๊ดเยียร์ปี 2024 แล้วก็ดิสเบรกเขามีมาให้ครบทั้ง 4 ล้อ เฉพาะรุ่น Ultimate นะครับจะได้มาเป็นตัวล้อแม็กขนาด 20 นิ้วนะภายในโครงสร้างสวยเดิมนะ เดี๋ยวเราสปาถอดล้อมาทำสปาให้ใหม่หมดทุกอย่าง รับประกันให้ว่าสวยแน่นอน แล้วก็ลงน้ำยาขัดเคลือบสีให้ด้วยนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยมีไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้ในตัว Blind Spot Sensor ที่กระจกมองข้างมีมาให้ครบๆนะคันนี้ตัวท็อปนะกระจกแท้เดิมทุกบานนะมือเปิดได้มาเป็นสีเดียวกับตัวรถ มาพร้อม Smart Entry นะสำหรับรอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆตรงนี้ขัดออกนะขัดให้นะเดี๋ยวเราขัดให้ ในส่วนของภายในตัวนี้นะครับเป็นเบาะหนังนะครับคูแม็กสีส้มอิฐปรับไฟฟ้านะเป็นเบาะคูแม็กตัวเบาะคันนี้นะของสำหรับคนขับเดี๋ยวเราเก็บงานให้อยู่นะครับนะทำสปาให้อยู่นะคันนี้ผมขออนุญาตนะเดี๋ยวผมพาพี่ๆรับชมกันนะครับคันนี้อาจจะไม่มีเบาะนะครับคันนี้ ต้องรีบมาถ่ายให้พี่ๆรับชมกันนะคันนี้บอกเลยว่ามาไวไปไวนะสำหรับตัวขับ4นะพวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัย 3 ก้านแบบนี้ มาพร้อม multifunction เป็น Adaptive Cruise Control แล้วเรียบร้อย ระบบแจ้งเตือนนะครับออกนอกเลนแจ้งเตือนมีมาให้ครบนะคันนี้เกียร์ Paddle Shift มีพวงมาลัยหุ้มหนังไมล์ 1,232 นะครับหน้าจอขนาดใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับเต็มๆนะคันนี้สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เป็นหน้าจอแบบ Touch Screen นะคันนี้นะในส่วนของ Air ตัวนี้ นะครับเป็น Dual Zone ด้วยซ้ายขวาแยกอิสระกันนะครับแล้วก็มี Navi ด้วยนะครับคันนี้หรือสามารถปรับแอร์เป็นออโต้ได้นะครับด้านนี้เป็นเกียร์ออโต้นะมีสวิตช์ off run หรือว่าจะเป็นตัวโหมดลงที่ลาดชันนะครับโหมดกันล้อลื่นไถลตัวนี้ก็จะเป็นส่วนของกับนะครับปรับขับ2ขับ4แล้วก็เป็นเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะและดูตัวเบาะนะตัวนี้ก็จะมีแก้ไขให้สำหรับตัวคนขับเบาะคนขับนะแต่ดูเบาะคนนั่งนะครับแทบไม่มีฉีกขาดนะเบาะสวยๆตึงๆเลยนะครับด้านบนตัวนี้กระจกมองหลังตัดแสงออโต้ตัวนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับนะระบบพวกแจ้งเตือนออกนอกเลนแจ้งเตือนก่อนการชนพวกนี้นะสำหรับตัวนี้ภาษีพรบเราต่อให้ครบถ้วนนะไม่ต้องห่วงด้านนี้ก็จะมีที่เก็บของให้นะครับนะตัวนี้ ออปชั่นจะเต็มรับประกันให้ว่าสวยแน่นอนคันนี้นะมาดูในส่วนของด้านนอกกันนะครับโครงสร้างตัวรถนะฮะคันนี้ตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับนี่ด้านบนนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คสวยเดิมนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะครับแล้วก็คันนี้นะครับกุญแจสำรองมีให้2ดอกนะครับกระจกเป็นไฟฟ้าออโต้บานคนขับนะด้านนี้ก็จะได้มาเป็นหนังนะครับสีส้มอิฐแบบนี้เดี๋ยวเราสปาให้อยู่แล้วซักให้นะครับหัวน็อตโครงสร้างเสาบีน็อตเดิมๆไม่มีรอยขันสติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบชัดเจนแบบนี้นะมาดูในส่วนของด้านหลังกันนะครับสำหรับด้านหลังตัวนี้นะครับเป็นเบาะหนังสีส้มอิฐเหมือนกันนะครับคันนี้ก็มีแอร์หลังให้ครบๆนะครับมีรูเสียบ USB 2 ตำแหน่งแล้วก็ปลั๊กไฟบ้าน 220 โวลต์ 1 ตำแหน่งนะครับสำหรับโฉมนี้จะไม่มีจอกลางมาให้แล้วนะครับนะด้านบนตัวนี้ตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับรับประกันรถสวยเกรด A นะใครที่สนใจอยาก walk in เข้ามาดูรถหรืออยากวิดีโอคอลดูรถเพิ่มเติมนะครับติดต่อหาผมได้จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศนะครับดิสเบรก4ล้อล้อแม็ก4วงสวยๆไม่มีรอยเบียดฟุตบาทนะครับให้ดูเลยด้านท้ายตัวนี้นะครับไฟท้ายเป็นแบบ LED นะข้างหลังนี่โลโก้ขับ4นะครับคันนี้เป็นตัวขับ4แล้วก็ในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านท้ายมีมาให้4ตำแหน่งมีกล้องมองหลังให้นะครับตัวนี้ฝาท้ายเป็นระบบไฟฟ้ากระจกไล่ฝ้านะครับเสาอากาศ shark fin แบบครีบฉลามไฟเบรกดวงที่3ให้ครบแล้วนะตัวนี้เบาะแถว3นะตัวนี้ก็สามารถปรับพับแนวราบได้แบบนี้นะสำหรับ Isuzu Mu-X นะจะขนของขนคนนะได้หมดนะครับมีรูเสียบ power outlet ตรงนี้ให้ไฟส่องสว่างใช้งานได้ตามปกตินะตรงนี้ก็จะมีพวกเก็บเครื่องมือแม่แรงอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับสวยเดิมนะคันนี้ ด้านท้ายสวยนะครับรถไม่มีโดนนะคันนี้นะต้องบอกเลยว่าคัดมาให้พี่ๆแล้วใครที่สนใจนะครับอยากได้ไว้ครอบครองสักคันหนึ่งประหยัดจากป้ายแดงไปแล้วเกือบ 600,000 บาทคันนี้ตอบโจทย์นะครับได้เป็นตัวขับ4เอา 600,000 บาทนะที่เอาไปออกรถเก๋งอีโคคาร์ได้อีก2คันนะมือ2ได้อีก2คัน 600,000 บาทเนี่ยไปออกรถเก๋งอีโคคาร์ได้อีก2คันเลยหรือไปออกป้ายแดงได้อีกคันหนึ่งเลยนะครับนะสำหรับใครที่อยากได้ประหยัดจากป้ายแดงไม่อยากไปใช้เงินออกรถเป็นแสนนะของผมฟรีดาวเริ่มต้นผ่อนอยู่ประมาณ 16,700 นะครับนี่ให้ดูหัวน็อตทุกอย่างน็อตเดิมนะครับด้านนี้เหมือนกันตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับรับประกันรถสวยเกรด A แน่นอนคันนี้ที่บริษัททอโต้นะมีให้พี่ๆเลือกเยอะแยะมากมายนะแต่สำหรับรถครอบครัว 4 Wheel Isuzu โฉมนี้มีแค่คันนี้เท่านั้นนะครับผมเลยมารีวิวให้พี่ๆรับชมก่อนใครก่อนที่จะติดจองนะคันนี้เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆรับชมนะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันนะครับ พามารับชมในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันนะครับคันนี้เครื่องยนต์ได้เป็นมาเป็นเครื่องยนต์ DDI Blue Power นะครับคันนี้ขนาด 3,000 cc 177 แรงม้านะคันนี้เครื่องยนต์ก็สภาพเดิมๆแห้งๆแบบนี้เลยรับประกันนะคันนี้รถสวยแน่นอนคานแก้มด้านซ้ายด้านขวานะตัวนี้ก็เดิมยังไม่มีแกะถอดนะคันนี้ไฟหน้าหรือว่าจะเป็นตัวหม้อน้ำรอยแต้มมาร์ค QC เดิมจากโรงงานทุกอย่างอยู่ครบนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วก็แบตเตอรี่ดูแลให้นะแผ่นเพจนะครับเลขตัวเครื่องเลขตัวถังคันนี้รับประกันเพจเดิมไม่มีตัดต่อตัดแปะใหม่นะครับแก้มด้านซ้ายด้านขวานะครับไม่มีรอยแกะหัวน็อตฝากระโปรงนะครับรถสวยเลยนะคันนี้ไม่มีรอยขันด้านในเหมือนกันนะครับรีวิวให้แบบละเอียดแบบนี้เลยใครที่กำลังมองหาอยู่นะมาดูฝั่งนี้เหมือนกันนะฝั่งนี้นะครับไม่มีรอยขันเช่นเดิมนะทั้งสองฝั่งแผ่นกันความร้อนนะครับไม่มีกรอบไม่มีร่อนเหลือทำความสะอาดเก็บงานให้คันนี้สวยเหมือนป้ายแดงแน่นอนติ๊กเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบตะเข็บเม็ดอาร์คหรือว่าจะเป็นตัว sealer ด้านบนฝากระโปรงนะเป็นฝากระโปรงแท้เดิมจากโรงงานนะคันนี้ใครที่สนใจ Isuzu Mu-X คันนี้ 3.0 Ultimate ขับ 4 ปี 2021 เลขไมล์แค่ 95,000 โล กับราคาประหยัดจากป้ายแดงไปแล้วนะครับเกือบ 600,000 บาท ราคาเสนอขายคันนี้เพียงแค่ 999,000 บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละประมาณ 16,700 สนใจติดต่อหาผมได้ที่เบอร์ 062-269-0550 นะครับหรือแอดไลน์เข้ามาเบอร์นี้ได้เลยเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรีทั่วประเทศไทยดอกเบี้ยพิเศษมีให้เริ่มต้นอยู่ 2.79% เท่านั้นนะใครมีบัตรเครดิตผ่อนดีผ่อนตรงเกินปีนะครับไม่ต้องยื่นเอกสารใช้บัตรประชาชนออกรถแค่ใบเดียวอนุมัติรับรถภายในวันได้เลยนะครับสำหรับใครที่ข้าราชการหรือว่าพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจอะไรพวกนี้ก็สามารถอนุมัติภายในวันได้เครดิตดีประวัติดีจัดยอดได้เต็มนะสำหรับคันนี้ติดต่อหาผมได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาพี่ไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเดี๋ยวเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตรถครอบครัวสวยๆแบบนี้ให้พี่ๆรับชมอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกับผมใหม่สวัสดีครับ